ทำปลาทูนึ่งนะคะ นึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะเหลือน็อกน้ำเย็นแค่นั้นนะจ๊ะ โอ้โห ต้มไปยี่สิบนาที หนัก หนักมาก เนี่ยค่ะ น็อกน้ำเย็นแล้วค่ะพี่น้อง สวยๆ น็อกน้ำเย็นแล้วได้จ้า ตัวใหญ่มาก สวยไหมคะ ทำครั้งแรกนะคะเนี่ย ควักไส้ออก แช่น้ำเย็น แช่น้ำเกลือไว้ ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็มา นึ่งค่ะ สิมัน เดี๋ยวสิทอดสุกินได้พี่น้องค่ะ แซ่บอีหลีเด้อค่ะเนี่ย เป็นมันๆจ้ะ สุกสุกสุกแล้ว หน้างอคอตั้ง ตาขาวๆเพิ่นว่ะ ถ้าตาขาวก็คือมันสุก หนึ่งใส่หม้อของเขาหม้อซึ่งนี่แหละ <laughs> มีอันใดกันหนึ่งอันนั้นค่ะพี่น้อง เฮ็ดสิทอดสุกินเฮ็ดเมี่ยงปลา